ผีเข้า ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มันกลายเป็น เรื่องที่จะต้องปรามและจะต้องเตือนกัน จากภาพที่แชร์กันสนุกสนุกตั้งต้นนะครับ หลวงพ่อของวัด จันทร์นิรมิตนะครับที่ จังหวัดอ่างทองท่านบิณฑบาตด้วย รถคล้ายๆกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าดัดแปลงแต่ปรากฏพอภาพนี้ออกไปเนี่ยผอ.สำนักพุทธที่อ่างทอง ออกมาบอกว่าเจ้าคณะ เขาคุยกันทั้งเจ้าคณะปกครองเจ้าคณะตำบล เชิญเจ้าอาวาสวัดจันทร์นิรมิตมาคุยนะครับ เพื่อที่จะให้ทางหลวงพ่อที่เป็นเจ้าวาด ไปเตือนพระรูปนี้ มองว่าไม่สำรวม ไม่เหมาะสม เป็นพระบิณฑบาตควรจะต้องเดิน นี่ก็กลายเป็นว่าหลังจากนี้คงจะไม่เห็นภาพนี้แล้วมั้ง ชาวบ้านบางคนเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าบางคนเขาก็มองว่า
ค่ะ
มันไม่คุ้นตา
ใช่ก็ต้องยอมรับว่าพอภาพนี้ออกมาโลกโซเชียลนี่ก็มีการคอมเมนต์กันนะคะถึงความไม่เหมาะสม
สรุปว่ากลายเป็นเรื่องนะครับเรื่องนี้